การบริหารเวลาได้ทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยของคนสำเร็จกันค่ะ ซึ่งเป็นนิสัยที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการบริหารเวลา หรือการจัดการเวลานั่นเอง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ว่าเรามีเวลามากมายที่จะนอนเมื่อเราตายแล้ว บางคนใช้เวลาในการนอนนานมากๆ ในหนึ่งวันโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย บางคนอยากมีเวลามากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน แต่ทำไมบางคนทำงานได้มากมายหลายอย่าง แต่อีกคนกลับทำได้เพียงอย่างเดียว ซึ่งมันบ่งบอกว่าการบริหารเวลาของคนเรามันแตกต่างกันนั่นเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่มีเวลามากขึ้น ครูบุ้งขอแนะนำวิธีง่ายๆเลยค่ะ นั่นก็คือให้คุณตื่นเร็วขึ้นวันละ1ชั่วโมงทุกๆวัน มันจะทำให้คุณมีเวลาเพิ่มขึ้น อาทิตย์ละ 7 ชั่วโมง เดือนละ 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว นั่นหมายถึง คุณมีเวลาเพิ่มขึ้นมาเกือบ1สัปดาห์ใน 30 วัน มันเป็นเวลาที่คุณสามารถนำไปวางแผน ขัดเกลานิสัย และพัฒนาตัวเองให้ยิ่งใหญ่ได้เลย เป็นเวลาที่เราสามารถนำไปเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เติบโต และก้าวไปสู่จุดสูงสุดในทุกๆด้านของชีวิต การพัฒนาตัวเองทุกๆวันไม่หยุดหย่อน มันจะทำให้ชีวิตคุณแตกต่างจากคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมพนักงานประจำคนหนึ่งถึงมีเวลาขายของออนไลน์ ทำงานเสริมจนมีรายได้แซงงานหลักไปแล้ว ทำไมเด็กมัธยมคนหนึ่งจบมาแล้วถึงได้เป็นเจ้าของธุรกิจ ในขณะที่หลายๆคนยังหาที่เรียนต่อไม่เจอ ทำไมคนสองคนจบจากที่เดียวกัน ทำงานเหมือนๆกัน คนหนึ่งรวยขึ้นรวยขึ้น แต่อีกคนกลับย่ำอยู่ที่เดิมและจนลงเรื่อยๆ นั่นคือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการบริหารเวลาเพื่อพัฒนาชีวิตนั่นเอง พรุ่งนี้คุณลองตื่นเช้ากว่าเดิมสัก1ชั่วโมง คุณจะรู้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไป คุณจะมีเวลาอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแย่งกับใคร ไม่ต้องกลัว ว่าคุณจะทำอะไรไม่ทัน เพราะคุณไปทำงานเช้าขึ้น รถติดน้อยลง รถไฟว่าง รถเมล์มีที่นั่งมากขึ้น ร้านอาหารคนน้อย คุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แล้วคุณจะรู้ว่าเวลามีค่ากับชีวิตคุณมากแค่ไหน ลองทำดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ